เปิดเรตติ้ง ฮักหลายมายเลดี้ ตอนแรกได้ไป ลงจอให้ได้รับชมกันเป็นตอนแรกไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคม 2566 ที่ผ่านมา สำหรับละครโรแมนติกคอมเมดี้อารมณ์ดี อย่างฮักหลายมายเลดี้ โดยผู้จัดเติ้ลตะวันที่ได้พระนางดาวรุ่งอย่างยูโร ยศวรรธน์ และพระพาย รมิดามาประกบคู่กันครั้งแรก โดยเรตติ้ง EP แรกเปิดตัวไปได้สวยทำได้ 3.4 ถือว่ามีแววปังไม่น้อยเลยทีเดียว